แต่การเลือกตัวแทนนั้นพี่น้องต้องดูให้ดีนะครับนักการเมืองทุกคนเนี่ยต้องการอำนาจทั้งนั้น นะเพื่อไปบริหารราชการแผ่นดินเพื่อไปบริหารงบประมาณ สิ่งสำคัญคือวันนี้พี่น้องได้อะไรจากการ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ในกรณีที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับและก็ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศและก็สวัสดีพี่น้องชาวโลกทุกท่านนะครับและก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อีกวันสองวันนะครับก็ดีเดย์ในวันที่จะมีการเปิดประเทศ แน่นอนครับวันนี้หลายคนก็พะวงหลายคนก็เห็นด้วยหลายคนก็เห็นต่างเป็นปกติครับ เป็นปกติในกรณีที่มีข้อเท็จจริงเกิดขึ้นในบางประเด็น ที่มีเห็นด้วยและเห็นต่างมันก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์สังเคราะห์ ในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น วันนี้ผมก็ออกกำลังกายครับออกกำลังกายทุกวันวันละชั่วโมงขั้นต่ำนะครับ ทำโน่นทำนี่นะครับเพื่อให้เหงื่อนี้ออกแล้วก็มันจะได้สุขภาพแข็งแรง จริงๆเดิน ดำเนินชีวิตมาถึงวันนี้นะหลายคนก็ถามว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ของผมคืออะไร ผมมองว่าสุขภาพน่าจะสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าได้ออกกำลังกายแล้วก็มีความสดชื่นนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ทานกาแฟไข่ลวกนะครับทานน้ำมะนาวนะก็เป็นปกติ ก็เป็นวิถีชีวิตของแต่ละคนหลายคนก็ดิ้นรนขวนขวายในการที่อยากให้ตัวเองนั้นอยู่ดีกินดีมีความสุขมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย บางคนก็มุ่งเน้นไปทางการปฏิบัติธรรมนะฮะหาทางหลุดพ้นมันเป็นปกติพี่น้องครับเป็นปกติของชีวิตคนเรา การที่เกิดมาเป็นคนไทยนั้นก็ถือว่า ผมว่าประเสริฐสุดนะครับเป็นพื้นแผ่นดินที่สงบและก็น่าอยู่ หลายคนว่าต่างชาตินั้นน่าอยู่กว่า วัฒนาการทันสมัย บางเรื่องบางราวอะไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามันเจริญรุ่งเรืองมากจนเกินไปนี่มันก็ทำให้เสื่อมได้ แต่บางครั้งการที่อยู่แบบพอเพียง แล้วก็เข้าใจชีวิตตัวเอง ศึกษาตัวเองอยู่แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมันก็มีความสุขอีกแบบนึงนะครับอย่างผมทุกวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาอยู่กับไร่กับนากับสวน แล้วก็ศึกษาตัวเองก็มีความสุขแล้วก็ทำงานการเมืองไปด้วยในภาคประชาชน ในการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง ก็ให้คำแนะนำประชาชน พูดคุยประชาชนที่มีปัญหา คนที่มีปัญหามีสองอย่างอย่างแรกคือมีความ พร้อมเพรียงทุกอย่างแต่มีปัญหาในการจัดการทรัพย์สิน คนที่สองนะก็คือคนที่มีปัญหาในเรื่องของการที่ถูกฟ้องถูกร้องไม่มีความพร้อม นะแล้วก็กู้หนี้ยืมสินนี่ก็มีปัญหาก็มาปรึกษาก็เป็นปกติ วันนี้การเมืองก็เป็นเรื่องของที่พี่น้องประชาชนนั้นต้องมีความเห็นต่าง ถ้าหากเห็นไปทางเดียวกันมันก็ไม่เกิดอะไรครับการตกผลึกทางความคิดในการที่จะสร้างสรรค์ประเทศ พรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายมาพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทย พรรคไทยรักธรรมพรรคไทยศรีวิไลย์ประชาธิปัตย์ ก็เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิที่พี่น้องประชาชนมีแนวร่วมหรืออุดมการณ์ทางความคิด ในการที่จะนำเสนอ แนวทางที่มองว่าเป็นเรื่องดีให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกันครับวันนี้เรามาคุยกันว่าทำไมลุงตู่ ถึงต้องเปิดประเทศทำไมรัฐบาลผมก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลหลายคนบอกว่าหลายคนอยู่ในรัฐบาลนั้นเห็นต่างไม่อยากให้เปิดประเทศผมว่าไอ้โรคโควิดเนี่ยพี่น้องครับมันมีความเป็นมาและก็มียาต้าน และก็มียารักษาก็จำเป็นครับการติดเชื้อเนี่ยมันเป็นปกติของไวรัสของโรคร้ายถ้าหากว่ามีการแพร่กระจายแต่ถ้าหากเรามีมาตรการในการรองรับในการป้องกัน ตอนนี้บ้านเรานะครับโชคดีคือเราก็มีการฉีดวัคซีนนะครับในการต้านโควิดเนี่ยไป เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกสักหน่อยนี้ก็คือครบนะก็ทำให้มีภูมิต้านทานเกิดขึ้น พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ฉีดก็ไปแสดงตัวก็ปฏิบัตินะฮะปฏิบัติตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ สิ่งสำคัญว่าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหมกับการเปิดประเทศส่วนตัวผมเองนั้นเห็นด้วยเพราะอะไรครับ แน่นอนครับการค้าการขายมันจะได้ดำเนินการและสิ่งสำคัญที่สุดก่อนหน้าที่จะมีปัญหาโควิดนะครับเรามีรายได้จากการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยปีหนึ่งหลายแสนล้าน หลายแสนล้านนะครับ บอกเลยว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาล ที่ได้จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ก็ประสบปัญหาเรื่องจากว่าเศรษฐกิจตกต่ำประกอบกับมีโรคร้ายเข้ามาก็ทำให้รัฐบาลนั้นจัดเก็บรายได้ไม่ได้ ในส่วนนี้เนื่องจากว่าผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะนำไปจ่ายภาษีได้การอยู่การกินก็ลำบากนะครับก็เป็นปกติเมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมันย่อมมีโอกาสในตัวมันเอง วันนี้เราก็มีโอกาสที่จะเปิดประเทศ ให้คนต่างชาตินะครับเดินทางมาท่องเที่ยวมาค้ามาขาย แน่นอนครับวันนี้พี่น้องครับถ้าเรายังปิดต่อไปได้ไหมมันก็ได้เป็นอำนาจของรัฐบาลเป็นอำนาจของพี่น้องประชาชนที่จะ อยากให้ปิดแล้วก็สะสางให้เรียบร้อยก่อนแต่อย่าลืมว่า รัฐบาลนั้นบริหารเงินงบประมาณมาจากภาษีพี่น้องประชาชน เราต้องมีภาษีมันต้องมีรายได้ของรัฐเอามาบริหารจัดการ ให้กับประชาชน ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้พี่น้องครับถ้าเราไม่สามารถจัดเก็บรายได้ ไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้มันก็ไม่มีงบประมาณในการไปพัฒนาประเทศ ตอนนี้เรากู้นะกู้เพราะอะไรครับกู้มาเยียวยาพี่น้องประชาชนกู้มาจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์กู้มาใช้ดอกเบี้ยและเงินต้นให้ต่างประเทศที่เรากู้เข้ามามันเป็นกลไกการเงินของประเทศและระหว่างประเทศเราต้องยอมรับ พี่น้องประชาชนก็ต้องพึ่งพาตัวเองและก็ต้องช่วยเหลือสังคมเห็นไหมฮะโดยการพึ่งพาตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือสังคมโดยการจ่ายภาษี สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องครับวันนี้ผมว่าเราต้องเปิดประเทศ คือประเทศต้องเปิดแล้วก็ต้องมีการขับเคลื่อนนโยบายที่เกี่ยวกับ การท่องเที่ยว ผมเห็นด้วยนะครับที่จะมีการ After Shock หรือจะมีการ Amazing Thailand นะฮะต่างๆที่แปลกประหลาดเมืองไทยอะไรก็ตามที่เป็นโปรเจกต์ ให้คนต่างชาติเนี่ยได้เขาได้เห็นและอยากมาเที่ยว นะครับเขาฉีดวัคซีนครบสองเข็มสามเข็มมีใบรับรองเดินทางไปรอบโลกได้เขาก็อยากมาเมืองไทยดังนั้นพี่น้องคนไทยก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะเป็นอะไรครับเป็นคนต้อนรับชาวต่างประเทศเราอยากให้มีการค้าการขายเกิดขึ้นผมก็ฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการการกระทรวงการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมนะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยครับที่ดูแลเรื่องของการท่องเที่ยว ให้ดูเอกสิทธิ์ทางการค้าให้กับผู้ประกอบการต่างชาติทำยังไงจะให้ผู้ประกอบการต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้ ทำยังไงที่จะให้ บริษัทที่เคยหนีไปได้กลับมาใหม่ได้ คือเราต้องวางแผนนะครับเรื่องนี้จริงๆแล้วการพัฒนาประเทศนั้นมันต้องมีการวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว จริงๆอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำนะครับ เราเก็บรายได้จากภาษีการท่องเที่ยวไม่ได้มานานแล้วนะฮะหลายปีนะครับเพราะว่าหลายปีแล้วตอนนี้เรามีแต่กู้กู้ไปปิดหนี้มันก็จำเป็นผมเข้าใจลุงตู่นะครับไม่ใช่ว่าอยู่พรรครัฐบาลแล้วไปเห็นใจแกไม่ใช่คือเราเข้าใจเศรษฐศาสตร์ทางการเงิน และก็การเงินระหว่างประเทศเช่นเดียวกัน คือฝ่ายการเมืองเป็นปกติครับที่มีคนเห็นต่างนะด่าลุงตู่โน่นนั่นนี่นะก็มีพรรคที่เป็นคู่แข่งดีครับ พี่น้องประชาชนจะได้ดูว่าพรรคไหนที่นำเสนอนโยบายและจะเป็น ผู้นำประเทศเราก็เลือกคนนั้น ผมยังเชื่อมั่นว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะหาบุคลากร ขึ้นมาทดแทนลุงตู่ได้ถ้าหากลุงตู่หยุดหรือว่าลุงตู่ไม่ไปต่อ ถ้าลุงตู่ไปต่อเราก็ดันต่อนะครับผมเองก็ยืนยันว่าลุงตู่ก็มีเจตนาดีกับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ พยายามทำทุกอย่างให้บ้านเมืองนั้นเดินหน้าไปได้ มันก็เป็นปกติอยู่ในภาวะสองปีนี้ผมบอกเลยว่าลำบากมากผมก็ลำบากนะครับแต่ผมก็หาหนทางที่จะเอาตัวรอด ในแต่ละวันในแต่ละเดือนแต่ละปี อะไรที่เราทำได้เราก็ทำเราก็อยู่แบบพอเพียง พยายามช่วยเหลือตัวเองอะไรที่ไม่ต้องไปซื้อมีปลาก็กินปลามีผักก็กินผักก็เป็นปกติ สำคัญคือพี่น้องประชาชนครับวันนี้ถ้าเราไม่เปิดประเทศเราจะไม่มีรายได้เลย นะครับแน่นอนครับก็ต้องขอบคุณจุรินทร์นะฮะคุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่มานั่งบริหาร งานกระทรวงพาณิชย์เนี่ยสามารถให้มีการส่งออก และเป็นกรณีที่สูงในอัตราที่สูงนะครับในรอบปี ในปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นผลงานของกระทรวงพาณิชย์นะครับในวิกฤตมันย่อมมีโอกาสพี่น้องครับการทำงานนั้นมันย่อมมีอุปสรรคเช่นเดียวกันครับวันนี้ลุงตู่ก็เจออุปสรรคลุงตู่ก็เหนื่อยมาพอสมควรนะครับ ถามว่าเป็นนายกคสชนี่ก็ห้าปี แล้วก็เป็นนายกจากการเลือกตั้งสองปีเศษนะครับก็เหนื่อยพอสมควร แต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรก็ตามพี่น้องครับวันนี้เราเป็นคนไทยนะฮะเราต้องมีใจเป็นกลาง ส่วนการเมืองก็ว่าไปตามรูปการแล้วก็ว่าไปตามรูปแบบว่าไปตามความนิยมชมชอบของแต่ละคน ถ้าเราไม่มีความเป็นกลางทางความคิดเนี่ยทำอะไรมันจะทำให้เกิดความยุ่งเหยิงอย่างผมนี่มีความเป็นกลางนะครับสถานที่ผมรองรับได้ทุกคน ใครก็ตามจะเป็นพ่อค้าประชาชนหรือคนเห็นต่างนะในทางการเมืองอุดมการณ์ทางเมืองอุดมคติทางการเมืองเราก็น้อมรับรับฟังครับแต่เราไม่แตกแยก เราพร้อมรับฟัง เขาได้ดีเราส่งเสริมนะครับเราไม่เหยียบย่ำกันนะเราก็ พยายามที่จะให้คนไทยนั้นได้เข้าใจหลักหลักในการปกครองผมพูดเสมอครับหลักการปกครองว่ามันมีส่วนประกอบสำคัญอยู่สามประการคือหนึ่งนะกษัตริย์ สองประชาชนสามองค์กรทางการเมืองคือมันต้องมีประชาชนประชาชนถึงจะอยู่ได้ ด้วยที่กษัตริย์จะอยู่ได้ก็ต้องมีประชาชนประชาชนก็เข้าสู่องค์กรทางการเมืองมันก็เป็นปกติณวันนี้เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับคือเราต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไปด้วยกัน เราเดินหน้าไปด้วยกันนะในช่วงที่ลุงตู่เป็นนายกเราให้ความร่วมมือ หลังจากสิ้นวาระหรือลุงตู่ยุบสภาหรือลาออกอะไรก็ว่าไปตามกระบวนการทางการเมืองเราก็มาเลือกตั้งนะครับตัวแทนใหม่ในการที่จะไปบริหารประเทศ แต่การเลือกตัวแทนนั้นพี่น้องต้องดูให้ดีนะครับนักการเมืองทุกคนเนี่ยต้องการอำนาจทั้งนั้น นะเพื่อไปบริหารราชการแผ่นดินเพื่อไปบริหารงบประมาณ สิ่งสำคัญคือวันนี้พี่น้องได้อะไรจากการเมืองพี่น้องได้เป็นส่วนร่วมไงครับ พี่น้องจะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยจะเห็นต่างก็ตามแต่พี่น้องได้มีส่วนร่วมกับการเมืองนะฮะแล้วใครได้ประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชน ทั้งที่ได้ประโยชน์และไม่ได้ประโยชน์มันก็เป็นเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องมหาภาคไม่ใช่เรื่องของอนุภาคเป็นเรื่องมหาภาคทุกคนเนี่ยต้องมีส่วนร่วม การขึ้นภาษีลดภาษี นะน้ำมันแพงอะไรก็ตามมันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากตัวแทนของเราทั้งนั้นการที่เราเลือกตัวแทนไม่ดีมันก็ได้คนไม่ดีไปทำงานถ้าเราเลือกคนดีเราก็ได้คนดีมีความรู้ไปทำงานและก็มีความซื่อสัตย์ สิ่งสำคัญคือวันนี้พี่น้องครับเราต้องเข้าใจหลักหลักการปกครองนะครับเราจะไปต่อต้านเราก็รับฟังแล้วก็แยกแยะให้ออกว่าสิ่งไหนควรจะทำสิ่งไหนควรที่จะต่อต้านสิ่งไหนควรที่จะไม่เห็นด้วยหรือเห็นต่าง ถ้าหากเราไม่เห็นต่างเราต้องมีตรรกะทางความคิดเหตุผลรองรับว่าวันนี้ผมไม่เห็นด้วยกับทนายบุญถาวรหรือลุงตู่ในการเปิดประเทศ คุณต้องยกเหตุผลมาว่าคุณไม่เห็นด้วยในการเปิดประเทศเพราะอะไรหนึ่งคุณบอกว่ากลัวเชื้อมันจะระบาดนะฮะกลัวความวุ่นวายเกิดขึ้นรัฐก็ต้องตอบคำถามได้ว่าเอ๊ะสิ่งที่คุณคิดนั้นรัฐบาลคิดเผื่อคุณแล้ว รัฐบาลได้มีการวางแผนและป้องกันในการที่จะมีการแพร่กระจายมีการติดเชื้อมีการรองรับสิ่งพวกนี้ไว้ นะครับเขาก็วางแผนไว้เช่นเดียวกันเพราะว่าในการรับมือปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้นมันต้องมีการคิดและก็ วางแผนล่วงหน้า ไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆมันก็มีการวางแผนล่วงหน้านะระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเห็นไหมฮะคือมันมีเหตุผลและมีตรรกะทางความคิดในการรองรับอยู่แล้ว ดังนั้นผมว่าพี่น้องประชาชนในช่วงนี้อากาศมันแปรปรวน ก็คือจากหน้าฝนก็จะเป็นหน้าหนาวนะครับ แล้วก็จะทำให้ ทิศทางลมเนี่ยมันพัดสิ่งเลวร้ายนะไปจากประเทศไทย ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นฮะผมว่าก็ผมเชื่อดวงดาวเชื่อดวง โหราศาสตร์ ว่าหลังวันที่หนึ่งพฤศจิกาประเทศไทยจะเดินหน้าไปได้และจะดีขึ้น นะครับ ดวงเมืองก็ดีขึ้นนะครับ ผมบอกว่ามันจะทำให้บ้านเรานั้นน่าอยู่ขึ้น และมีคนเข้ามาเที่ยวเมืองไทยมากมายขึ้น มีฝรั่งมังค่าเราก็ต้องนะเป็นพ่อเอ่อเป็นเจ้าบ้านที่ดี นะต้องรู้จักในการ ระงับสติอารมณ์ มีหิริโอตปะ มีความละอายแก่บาปอย่าไปอยากได้ของคนอื่น ฝรั่งมาเราก็ต้อนรับนะครับ ขับสู่เขาอย่างดี ให้เขามาเห็นแล้วมาพักแล้วเกิดความอบอุ่น บอกเพื่อนบอกหลานบอกญาติพี่น้องมาเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยเป็นเมืองน่าอยู่นะครับ โดยเฉพาะบ้านผมเนี่ยหนองคายเป็นเมืองน่าดูของผู้สูงอายุอันดับเจ็ดของโลก คิดดูครับโลกมีสองร้อยกว่าประเทศ บ้านผมครับหนองคายเป็นเมืองน่าอยู่อันดับเจ็ดของโลก เห็นไหมฮะตอนนี้เมืองไทยอยู่ไหนก็น่าอยู่ทั้งหมด ขอให้เรายิ้มแย้มแจ่มใสไว้นะเราเป็น สยามเมืองยิ้ม ก็ฝากพี่น้องไว้ผมเห็นด้วยนะครับ แต่คนเห็นต่างก็พยายามนะให้ มาคิดคำนึงถึงภาพรวมเสียงส่วนใหญ่ ถึงแม้จะมีความเห็นต่างทางการเมือง แต่เราต้องไม่แตกแยกนะครับ เราแยกแยะให้ออก วันนี้เกลียดลุงตู่เกลียดลุงป้อมเกลียดทนายบุญถาวรเกลียดคนนั้นคนนี้ ผมยอมรับในการเกลียดชังของพวกคุณ แต่พวกผมจะไม่เกลียดชังพวกคุณ นะครับ ผมก็มีหน้าที่ในการที่จะพัฒนาประเทศ ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศให้เดินหน้าไปเพื่อลูกเพื่อหลาน วันนี้ผมก็พร้อม พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการรับใช้พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่เจ็ดของจังหวัดศรีสะเกษและพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรทางการเมืองในการเข้าไปสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสนะครับ และก็พร้อมที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ส่วนจะได้รับใช้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับประชาชนเป็นคนเลือก ถ้าประชาชนเห็นด้วยก็เลือก ถึงแม้ไม่ได้เป็นก็ทำงานรับใช้ประชาชนเหมือนเดิม ผมก็ยังมีตำแหน่งทางการเมือง และก็ยังทำงานรับใช้ประชาชน คือผมนี่น้อมนำทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ มาปรับใช้กับตัวเอง นะตื่นเช้าขึ้นมาเอาทฤษฎีขององค์ท่านมาใช้ ออกกำลังกายนะวางแผนชีวิตในระยะนะครับสามปีห้าปีแปดปีสิบปี แล้วคุณจะอยู่ยังไง และบั้นปลายชีวิตคุณจะอยู่ยังไงนะครับ อยู่กับธรรมชาติ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คืออยากจะนำโครงการต่างๆ โครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมา ช่วยนะช่วยอะไรครับ ช่วยสถาบัน ช่วยรัฐในการเผยแพร่ นะในการที่จะให้ประชาชนเข้าถึง เข้าถึงทฤษฎี จริงๆทฤษฎีตรงนี้เป็นทฤษฎี ถือว่าเป็นระดับโลกนะครับ หลายๆคนเนี่ยถ้าหากไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษาจริงๆแล้วบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆแต่จริงๆระดับนะประธานาธิบดี และก็ประเทศมหาอำนาจของโลกยังยอมรับ ในยอมรับนะครับยังยอมรับในความอัจฉริยะ ทางความคิดของพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านคิด และก็ เป็นเอกบุรุษของโลก นะแล้วก็ตรรกะทางของคิดพระองค์ท่านเนี่ยคือเหมือนกับโพธิสัตว์นะมาโปรดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับแต่ก่อนเดิมทีรัสเซียเนี่ยครับเป็นประเทศที่อะไรครับ ก็มีความหนาวคือประเทศเขาเนี่ยหนาวก็หนาวจัด แต่สิ่งดีๆรู้ไหมครับว่าประเทศที่มีความ แห้งแล้งหรืออะไรต่างพระองค์ท่านเนี่ยคิดและคำนวณ เดิมทีใครรู้ไหมว่าฝนหลวงเอ๊ะบางคนนั่งคิดว่าเอ๊ะมีก้อนเมฆก้อนเมฆมันคืออะไรถูกไหมฮะสุดท้ายพระองค์ท่านนะเป็นคนคิดโครงการนะทำฝนหลวงเอาเกลือไปละลายก้อนเมฆให้เมฆ นะครับสลายตัวเป็นน้ำฝนเห็นไหมฮะพระองค์ท่านคือคิดเพื่อคนไทยอ่ะผมว่าเป็นโพธิสัตว์นะครับ เป็นเทวดามาเกิดอ่ะเป็นสมุติเทพสิ่งสำคัญสิ่งพวกนี้มันมีหลายพันโครงการที่ผมเห็นแล้วผมดูแล้วดูคลิปแล้วน้ำตาไหลเห็นพระองค์ท่านเดินไปในป่าในเขาโอ้มัน คือพูดมาจะร้องไห้เอ้เราทำไม่ได้ เราเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่เห็นพระองค์ท่าน ลุยป่าและข้างกายพระองค์ท่านก็มี รัชกาลที่สิบไปทุกแห่งหนตำบลเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่ผมปรารถนาที่สุดว่าชีวิตผมครั้งหนึ่งเนี่ยทำห้องโสดสวยๆห้องหนึ่งแอร์เย็นเฉียบมีกาแฟมีข้าวให้พี่น้องประชาชนที่สนใจเศรษฐกิจพอเพียงมาศึกษา มาศึกษาวิถีชีวิตความพอเพียงความเป็นอยู่ ในกรณีที่พระองค์ท่านสร้างไว้ให้คนไทย นะท่านสร้างเขื่อนสร้างป่าโอ้เยอะแยะเลย นี่คือสิ่งที่ผมปรารถนาที่สุดเพียงแต่ว่าถ้าหากเอานำพระราชดำรัสนะครับ ต่างๆที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำรัสในวาระต่างๆไว้เนี่ยมาศึกษาเนี่ยคือถามว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยยึดติดนะยึดติดในคำสอนพระองค์ท่าน บอกว่ายึดติดเพราะอะไรไม่ใช่ปล่อยวางยึดติดคือเราถือว่าหลักคำสอนของท่านนั้นมหาศาล เราจะทำผิดก็ไม่กล้าไม่กล้าทำผิดเพราะอะไรครับคิดว่าเออเรารักพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวจะนะครับเอ่อทำให้เราเนี่ยไม่กินดีอยู่ดีเราถือว่าท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ท่านอยู่ทุกแห่งหนมองดูเราอยู่ว่าเราทำดีหรือทำชั่ว อยากจะคิดทำร้ายใครก็ไม่กล้าทำเห็นไหมฮะสิ่งนี้แหละคือทำให้เราเนี่ยเอ่ออยู่ได้ด้วยความสุขตื่นเช้าขึ้นมาผมเนี่ยบอกว่า ผมไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา สิ่งที่ผ่านมานั้นมันจะเป็นทั้งดีและไม่ดีผมไม่ยึดติด นะครับเพราะว่ามันผ่านมาแล้วเรากลับไปได้ไม่ได้กลับไปไม่ได้ จะไปยินดีในย้อนมาก็ได้จะไปเสียใจก็ไม่ได้แล้วก็อนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่พะวงเพราะอะไรครับมันยังไม่เกิดขึ้น ไม่รู้พรุ่งนี้เนี่ยจะมีลมหายใจอยู่ไหม หรือว่าจะมีชีวิตอยู่ไหมอาจจะนอนหลับแล้วหัวใจวายตายก็ได้คิดแต่ว่าวันนี้ทำดีหรือยัง ทำความดีหรือยังทำความดีเพื่อชาติทำความดีเพื่อบริวารและครอบครัวหรือยังคิดแค่นี้ครับ ขอให้คิดดีพูดดีทำดีผมว่าเป็นคาถาที่ท่องแล้วทำแล้วมีความสุขใครจะด่าใครจะว่าเราใครจะอะไรก็ช่างช่างของเขา เราจะยึดติดเราจะไปสนใจ ถ้าเราวางได้เราจะมีความสุขนะพระองค์ท่านก็สอนก็เอาหลักคำสอนพระองค์ท่านพระองค์ท่านเนี่ยถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะฮะนี่ก็พูดเลยเถิดไปนะครับว่าทำไมต้องเปิดประเทศ ถ้าเปิดประเทศเสร็จแล้วฝรั่งมังค่าเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับ อย่าว่าไปดูถูกเขานะครับฝรั่งเนี่ย ต่างชาติเนี่ยเขารักพระเจ้าอยู่หัวเรามากนะครับ และเขาบอกว่าเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาเห็นแล้วเขารัก แล้วก็เขาศรัทธา บางคนนี่ต้อง เอาเหรียญไปห้อยคอก็มีเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเอกบุรุษของโลกนะฮะวันนี้พี่น้องครับเราจะทำอะไรก็ตามจะทำผิดจะทำร้ายจะใส่ร้ายกันให้คิดถึงพระองค์ท่าน สิ่งที่พระองค์ท่านทำมานะครับตลอดการครองราชย์เนี่ยทำเพื่อคนไทยทั้งนั้น เราเนี่ยเป็นลูกนะครับถือว่าเป็นคนข้าของแผ่นดินเนี่ยถ้าเราคิดได้แค่นี้เราจะไม่กล้าทำบาปผมคิดแค่นี้นะครับนี่ก็ฝากน้องไว้นะครับ ก็ฝากถึงกรณีการเปิดประเทศให้พี่น้องคนไทยทุกประเทศที่ ทุกทุกคนนะครับที่อยู่ในจังหวัดแต่ละจังหวัดอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับต้อนรับขับสู่เขาให้ดีแล้วก็การค้าการขายก็ทำตรงไปตรงมานะอย่าไปคิดโกงคนต่างชาติซื้อมาขายไปเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้การค้าการขายมันเกิดเขาซื้อข้าวเราเราเอาข้าวดีให้เขาเขาซื้อไม้เราเราก็ไม้ดีให้เขา เรามีความซื่อสัตย์เที่ยงตรงอยู่ไหนเราก็เจริญ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเป็นหนึ่งเดียวในทางความคิดในการที่ดูแลชาติรักชาติรักสถาบันส่วนเรื่องทางการเมืองความเห็นต่างทางการเมืองก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่เราต้องน้อมรับในคำตัดสินของใครครับของประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย พี่น้องครับคนเราอยู่ในสังคมนั้นต้องมีหลักคิดขอให้คิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ววันนี้เราต้องมีปณิธานในการดำเนินชีวิตว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นอยากทำอะไรเราทำได้หรือไม่ถามใจตัวเองครับว่าวันนี้สิ่งที่คุณนะคิดว่าสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคืออะไร คุณบอกมาหนึ่ง สอง สามเหตุผลหรือสองเรื่องสามเรื่อง และสิ่งที่คุณอยากทำที่สุดนะครับตอนนี้คืออะไร และบั้นปลายชีวิตของคุณคุณต้องการฝากอะไรไว้ให้กับประเทศไทยหรือในชีวิตก่อนที่คุณจะตายไปนะคุณจะเอาสร้างความดีหรือสร้างความชั่วให้คุณคิดเองเมื่อเราคิดดีเนี่ยเราก็เจอสิ่งที่ดี พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ